มหาเถรสมาคมมีมติแต่งตั้งพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม การประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบหกทับสองห้าหกเจ็ด วันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมเข้าร่วม หลังการประชุมนายพงศ์พล โยธินทวีผู้อำนวยการกลุ่มงานมหาเถรสมาคม รองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แถลงผลการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งนี้ว่า ได้มีมติเห็นชอบการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งสำคัญ
สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับได้เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะ โดยเสนอแต่งตั้งพระโสภณพัฒนกุล อายุ หกสิบห้า พรรษา ยี่สิบเจ็ด วุฒิการศึกษา นตเหกพบสปตบกิติมศักดิ์นะครับพตพตดกิติมศักดิ์ วัดผู้น้อยตำบลจรม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เจ้าวาดวัดพุน้อยและเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามที่ประชุมก็มีมติอนุมัติครับ
ตามที่พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามรายงานว่า พระโสภณพัฒนคุณ ทินสุทินโน เจ้าวาดวัดพุน้อยและเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและส่วนรวมมาเป็นเวลายาวนาน โดยเป็นประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ได้ทำโครงการสังฆประชานุเคราะห์สร้างบ้านให้คนยากไร้ โครงการหนึ่งร้อยร้อยดวงใจ ทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โครงการโคกหนองนาโมเดล มีผลงานปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนทั่วไป เป็นที่เคารพนับถือของคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชน จึงเห็นสมควรยกย่องเชิดชู ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม โดยได้รับความเห็นชอบจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าสังกัดตามลำดับ จนถึงเจ้าคณะใหญ่หนกลางแล้ว